สวัสดีครับวันนี้ผมบาสจากช่อง Bastien Gamer เช่นเคยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับใน map ที่มีชื่อว่า My Restaurant นะครับก็มันมีอีเวนต์ co กับ Pet Simulator นะครับก็คือเสิร์ฟ แสนจานนะครับ เพื่อได้ตัวใหญ่ใช่ได้ตัวใหญ่มานะครับเป็น Huge Chef Cat นะครับก็ นั่นแหละเราต้องเสิร์ฟเป็นแสนจานเลยนะ <laughs> อันนี้เราอยู่ใน ไอ ดี รองนะครับ ไอ ดี หลักผมกำลัง เอ เอฟ เค นะครับนี่เขาสอนเล่นเรา skip tutorial ไปเลยนะครับ ไอ ดี หลักเราเคยเล่นแล้ว เรามาอัด ไอ ดี รองเพราะว่า ไอ ดี หลักเราเคยเล่นไปแล้วก็เลยไม่รู้จะอะไรยังไงนะครับเราก็ รับลูกค้าไปก่อน โอเค ผมจ้างใครได้บ้างเนี่ยเชฟเชฟร้อย จ้างเชฟก่อนนะครับเดี๋ยวหน้าที่รับลูกค้าเป็นเราเองนะ ไปเชฟทำอาหารนะครับ รับออเดอร์ออเดอร์เรารับเองนะครับ ช่วงนี้มันจะชุลมุนวุ่นวายไปหน่อยนะ ตอนนี้เราเสิร์ฟทั้งหมดไปห้าสิบแล้วนะครับ จากหนึ่งแสนโอ้พระเจ้ายาวๆไป เดี๋ยวเราเก็บเงินไปหนึ่งพันก่อนนะครับจะได้นี่ได้ ได้ quest ด้วยนะแล้วก็จะได้ซื้อเตาเพิ่มอีกเตา เจ้าของร้านล่าสุดมาเป็นเด็กเก็บจานแล้วนะครับ เราต้องช่วยเสิร์ฟก่อนนะครับมันไม่ทัน เก็บตังค์อีกสักนิดเดี๋ยวเราเปลี่ยนเตาเขียวเตาหนึ่งเป็นเตาอื่นแล้วหรือว่าเราจะ ทำอะไรเพิ่มดี ไม่ไม่เราจะเพิ่มเก้าอี้ก่อน ไม่เราควรเปลี่ยนเตา เป็นเตาที่ดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้เรื่องอ่าเชฟเราไม่มีปัญหาแล้วเรามีปัญหาเรื่องการเก็บจานกับพนักงานแล้วตอนนี้วุ่นใช้ได้เลยนะเนี่ย อาหารก็ทำไม่ทันครับตอนนี้ในร้านแม่งโคตรวุ่นเลย ก็ตอนนี้เราก็ใช้ของใช้ถูกๆไปก่อนนะครับดูเมนูอาหารนั่นสิแม่งเยอะมากเลย เตาสี่เตาไม่น่าพอใช่หรือพออาจจะพอ เดี๋ยวผมได้เลิกเปลี่ยนเตาใหม่ละมัน หกพันละ เดี๋ยวซื้อเตาเพิ่มเอาแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราเสิร์ฟไปแค่ยังไม่ถึงสามร้อยจานเลย เราวุ่นมากตอนนี้เราต้องเอาให้ทันเดี๋ยวผมกดอะไรผิดเปล่าโอเคผมยังไม่ได้กด อืม โอเคลูกค้าเยอะมากตอนนี้แต่ว่าที่ล้างจานเนี่ยมันจะตันก่อนเพราะงั้นเราต้องทำที่ล้างจานเพิ่มอีกอัน โอเคผมกดผิดผมไปกดซื้อเตาช่างมันเถอะ เอาเตามาเพิ่มก่อนแล้วก็ซื้อที่ล้างจาน เครื่องนี้แล้วกัน สามพัน มาใช้ก่อนนะครับ quest ต่อไปคือปลดล็อกชั้นสองเดี๋ยวผมปลดล็อกชั้นสอง อืมยังดีกว่า เออเรา ต้องเก็บเงินตังค์ให้ได้หมื่นสองก่อนนะครับแล้วค่อยปลดล็อกชั้นสองแล้วกันแต่จังหวะนี้เราก็ซื้อโต๊ะเก้าอี้เลย เราต้องช่วยวิ่งเก็บจานเนี่ย เรายืน เอ เอฟ เค ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ร้านมันวุ่นมาก แล้วดูออเดอร์ทั้งซี่ ดูออเดอร์ที่ต้องทำซี่ มันจะต้องจ้างเชฟเพิ่มอีกคนหนึ่ง หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค ออเดอร์เต็มไปหมดเลยตอนนี้ ให้เชฟมารับออเดอร์ไปก่อนนะ เพราะว่ามันจะได้ไปเลือกเตาที่ดีที่สุดนะ มันจะได้เสร็จไวๆ แล้วเดี๋ยวผมไอ้นี่ ซื้อเก้าอี้แปดตัว ซื้อเครื่องกระบอล กัมบอล เครื่องกัมบอลอยู่ไหน มันอยู่ในประเภทไหนนะ อ่า นี่ไง เครื่องกัมบอล สามพันห้า ขอบคุณพระเจ้า ค่อยซื้อแล้วกันนะ เก็บตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยซื้อชั้น แล้วก็ซื้อเครื่องกัมบอลอะไรอย่างนี้ ไม่รู้ว่ามันจะช่วยอะไรบ้าง เครื่องกัมบอล ออเดอร์ถาโถม มันชอบมาเป็นแบบ กระชั้นชิดอะ แล้วมันทำไม่ทันเนี่ย ตอนนี้ผมเสิร์ฟไปจะห้าร้อยแล้ว โอเคเลย เล่นมาตั้งนาน เพิ่งจะเสิร์ฟไปจะห้าร้อย ขอบคุณมากครับ <laughs> ลูกค้าน้อยนะ ใช่ ลูกค้าน้อยแปลกๆ มันน้อยเพราะอะไรก่อน มันมีลิมิตลูกค้าเหรอ หรือว่ายังไง แล้วทำไมตัวนั้นมันยังกระโดดยิงๆอยู่เลยวะน่ะ ผมก็ไม่ทราบได้ เราต้องเก็บตังค์อีกยาวนะครับ หมื่นสองเนี่ย ยาวไป โอเคครับ ก็เราทำ quest หมื่นสองห้าพัน ไม่ หมื่นสองห้าร้อย เสร็จแล้วนะ ผมว่าผมจะพักก่อนดีกว่า เราก็อัดมาหลายชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยว ผมจะออกไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ก็คลิปนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้านะ ผมเพิ่งเสิร์ฟไปได้แปดร้อยสิบเอ็ดที่เองนะครับ แม่งโคตรน้อยเลย เราต้องทำให้ได้หนึ่งแสน เราค่อยมาต่อเติมร้านแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คำพูดกริยาวาจาใดที่ไม่สุภาพขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บายครับ See you again เจอกันครับผม บายครับ